ก็สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมเองนะครับวันนี้คือรหัสเก่าผมที่ผมเล่นมานานมาก คือรหัสที่ รหัสแรกผมมาเนี่ย เลเวล63นะครับผม อันนี้ผมไม่ได้เล่นนานนะครับผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับซีซั่นนี้ เพิ่งมาเล่นจริงๆเลยนะครับ ครับนี่ผม ปั้นไว้ซะโหดเลยนะรหัสนี้แล้วผมก็ไม่ได้เล่นนานมากนี่ดู มีหมวกนี่ครับ ดูครับนี่มีหมวกนี้นี่มีนี่ นะครับของเล็กๆก็มีอยู่นะครับ มันก็จะมีหน้ากากนี่นะครับนี่ก็ยังมีหน้ากากอื่นๆอีกผมยังไม่ได้เราโดดนะ ไม่ผมชอบใส่หน้ากากนี้นะ ก็หน้ากากมีประมาณนี้นะครับผม อันนี้ตานะหน้าตานะ เดี๋ยวเสื้อหาย นี่ครับผมก็มีเสื้อนี้เสื้อนี้ก็มี เสื้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะที่นะครับเป็นตู้ไดมอนด์นะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อซีซั่นนะครับผมอันนี้เป็นเสื้อที่แจกกันมาอันนี้อันนี้ซ่อนกระเป๋าได้ด้วยนะครับนี่ ส่วนอันนี้เป็นเสื้อ โกลยอมาครับ อันนี้เป็นเสื้อแรงนะนี่ เสื้อแรงอะเทพ อันนี้เกราะ เสื้อกล้ามครับ นี่นะอันนี้ก็เป็นกางเกงที่ค่อนข้างเยอะ ผมชอบใส่กางเกงไหนที่สุดนี่เลยครับตัวนี้เลยตัวนี้เลยโปรดของผมเลย ตัวนี้ก็จะมีรองเท้ามากมาย อันนี้ก็มีค่อนข้างที่จะเยอะกล่องก็เนี่ยนะ ดองไว้ เก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้นะ นี่มีอันนี้ด้วยนะมีพิมพ์เขียวอันนี้ด้วยลงเรือนานมาก ดูตัวได้ โอ้ย และดูตัวไดมอนด์มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมเพิ่งกลับมาเล่นเมื่อตะกี้นี้ผมเพิ่งเข้ามาในรหัสนี้เมื่อตะกี้นี้เขาจะไหม เพิ่งกลับมานะรหัสนี้เมื่อตะกี้นี้นะผม นะครับผม รหัสนี้ก็มีเพชรแค่นี้เองนะ สายปีครับไม่ใช่เอานี้ออกอันนี้ออกสิ ออกไปเลย อย่า นะผมมีบัตรเดมอนอยู่ก็สุ่มไปเลย มันก็ ต้อง ได้ป้ายนี่มาเนี่ย นะ อันนี้ไม่มีนะเดี๋ยวผมจะไปสุ่มอะไรดีผมมีหินแปลงร่างอยู่ตั้งเยอะเนี่ย ถ้าผมได้ผมจะแลกชุดนี้เลยนะ นี่ เพราะผมเป็นคนชอบสีน้ำเงินนะครับผม เดี๋ยวไป ก็หมุนสัก20 ครั้งแล้วกันหมุนเล่นๆไป ได้ของซ้ำปึ้ง ผมจะสุ่มอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้ามันยังไม่ได้ก็คือเนี่ยบัตรผมจะหมดแล้วเนี่ย ได้ทักทีเถอะไม่ได้เหรอไม่ได้ก็มาสิโอ้โหเงินหมดแน่เลยมาสิมาสิ ไม่ท้าทายแล้วไม่ท้าทายดีกว่า เดี๋ยวเงินหมด มีอยู่แค่1,000 เดียวด้วย Skin ใหม่ๆก็ไม่ค่อยจะมีนะมีแต่ skin เก่าๆเพราะว่า ช่วงนี้ผมไม่ได้เล่นผมใช้ skin นี้อยู่นะ มีปืนพกอยู่ skin นะครับผม มา rank อะไรครับดู rank ดู rank แต่ดูเลเวลครับดูเลเวลกดเข้ามาดูเลเวลดูเลเวลโอ้63เลยอันนี้อยู่ใน ID ผมนะครับอันนี้รหัส เก่าของผมเลยนะ ไลค์ดู1,400 clan ก็ clan ผมสร้างนะห่างหายไปนานจาก clan นี้เลย นี่ครับ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะ <laughs> อันนี้ดูอัตราการยิงหัวผมนะครับ นะผมก็ค่อนข้างที่จะยิงหัวมั้งครับ นี่นะครับดูนะนี่โอ้โหเยอะแต่ไม่มีเติมนะไม่เติมจริงๆผมเป็นคนที่ไม่เติม มาดูตรงนี้นะครับผม ผมตั้งไปหมดแล้ว อันไหนผม ไม่มีอันไหนทองนะผมไม่ได้เล่นนานมากเลย นะครับ ก็เป็นอย่างนี้ส่วนสัตว์เลี้ยง เนี่ยนะครับ สัตว์เลี้ยงมีอยู่ตัวนี้แล้วก็นี่แล้วก็นี่นะครับผมใช้ตัวนี้นะ เวลแสน มาครับ อะไรอีกแล้วนี่ skin นี้มันขึ้นมาฮะ ปึ๊บ ปึ๊บอันนี้ไม่บวกอะไรอันนี้บวก ฮะโอ้ my god ในตู้สุ่มดีกว่าใช่ไหม มันน่าจะอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ฟาร์มาที่ผมมีนะเป็นฟาร์มาถาวร ส่วนใหญ่ผมจะเน้นเนี่ยอัตราในการยิงนะ อันนี้เป็น damage นะครับอันนี้เป็น damage เหมือนกัน นี่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเลย นะครับผม นี่ผม ไม่มี skin เยอะมากเลยนะผม มี skin แค่นี้เลยครับ
บริษัทพรบอยู่เขต1 ล้านบาทครับ
นี่ครับ shotgun mini นี่สเปซหิมะน้องโคไม่มีนะครับแม็กเจ็ดก็ไม่มีค่ะ เราจะไปเล่นกันเลย ไม่เล่นดิ คลิปนี้เป็น ลืมท่าทางขอโทษ ผมลืมท่าทางก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ท่าแรกๆก็ไม่ค่อยจะมีหรอกครับ มีแต่นี่ แล้วก็มีเจ้านี่นะครับผม ตัวกระเป๋าดูกระเป๋าของผม ผมใช้กระเป๋านี้ดีกว่ากระเป๋าคันนะ ผมส่วนใหญ่ผมยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะ อันนี้เป็นกระเป๋าจีนัสนะครับผม เป็นมาตอนที่ Free Fire collab กับ อะไรนะ One Punch Man นะ อันนี้เป็นกล่องครอฟบ้าช่วงนั้นเป็นกิจกรรมครอฟบ้านะครับที่ผมไม่ได้เล่น อันนี้เป็นตุ๊กตุ๊กนะครับผมอันนี้เป็นมอไซค์อันนี้ก็สปอร์ตนะครับสกายวิงก็ไม่มีนะ <laughs> อันนี้เท่อันนี้เท่นี่ มีค่อนข้างที่จะเยอะนะนี่ครับ เอฟเฟกต์ของผมก็มีค่อนข้างที่จะเยอะอันนี้ทรชนก็ปล้นโลก ร่มผมก็มีเยอะมากเลย ร่มโครโนร่มไฟตามมะยังมีเลยร่มเก่าแก่ อันนี้เป็น ดูสิครับ นี่ไดนี่อะ ของ diamond เลยอะโชว์เลยครับ รูป มันก็เยอะเกินไปนะ <laughs> ตาผมก็ใส่ตาของคอมเบลไว้นะผม ซ่อนแรงอะ ซ่อนแรงซ่อนแรงซ่อนแรง ไม่โชว์ดับโชว์เลเวลเยอะๆนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ EP เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ไม่เนี่ยก็สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับ เดี๋ยวต่อไปก็อาจจะได้รหัสนี้กับรหัสอีกรหัสหนึ่งกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ bye bye
ตูนไม่วิ่งเหรอ
ติว
ขับรถเหรอ
ไม่หยุด